สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาทำเรื่องนี้ครับเป็น เรื่องทะเบียนนะครับ ว่าเวลาเขาขายกันเขาบอกว่าเป็นภาษี ขาดเกิน ภาษี ไอ้แจ้งจอดม.79แล้วก็ภาษีไม่ขาดนะครับว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะครับ เราจะเริ่มยกตัวอย่างที่คันแรกนะครับ คันแรกเราดูแผ่นป้ายภาษีก่อนครับ เนี่ยครับภาษีเป็น61 61นี่ แสดงว่ามันขาดแล้ว ขาดมาประมาณ5ปีกว่าๆนะครับ61ตอนนี้ปี66 5ปีกว่าถ้ารถไม่ได้แจ้งจอดมานะครับมันก็จะ เรียกว่ารถที่ภาษีขาดเกินนะครับ ขาดเกินในที่นี้ถามว่าเอ้าขาดเกินกับ พวกม.79มันต่างกันยังไงม.79สมมติคันนี้เลยภาษี61ถ้า แจ้งจอดมาเป็นม.79นะครับ เวลาเราซื้อขายกันหรือ เวลาเราเอาไปโอนที่ขนส่งนะครับมันจะไม่ต้องชำระภาษีที่ขาด ที่มันต่างกันก็คือเวลาเขาซื้อขายเขาถึงชอบ เอาไปแจ้งจอดเพราะว่า เวลามันชัวร์กว่าตอนที่อย่างถ้าเราเอารถไปแจ้งจอดนะครับรถบรรทุกนะครับแจ้งจอดเป็นม.79มา เวลาเขาจะเอาไปใช้เขาจะเอาไป ใช้เขาก็ต้องให้มันมีทะเบียนใช่ไหมครับมีทะเบียนเพราะฉะนั้นเขาก็จะ เอามันไปจดทะเบียนใหม่ม.79เขาก็จะเอาไปจดทะเบียนใหม่นะครับแต่ว่า มันจะมีข้อดีกว่ารถที่ภาษีขาดเกินก็คือ ภาษีขาดเกินนะครับ มันจะต้องชำระภาษีที่ขาดก่อนก็คืออย่าง61ชำระภาษีที่ขาดบอกขาด5ปีขาด5ปีในที่นี้ เราก็ ไม่ต้องชำระภาษีทั้ง5ปีนะครับสมมติภาษีปีละ 3,000 ชำระแค่3ปี3ปีก็ 9,000 แต่ว่าจ่ายจริงๆมันจะเกินนั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีเบี้ยปรับด้วย มันก็จะเกินมันจะเกิน 9,000 นะครับ ก็เหมือนผมเคยไปต่อภาษีปี 3,000 กว่า รวมเบ็ดเสร็จทั้งค่าปรับหมดไป 12,000 สำหรับรถภาษีขาดเกินนะครับ ก็เลย กับอีกแบบนึงอย่างสุดท้ายของเราเลยก็คือรถที่ ภาษีไม่ขาดภาษีไม่ขาดก็ มีนอกแผ่นป้าย ก็คือเอาง่ายๆคือป้ายมัน ตัวเนี้ยครับมันจะเป็น66 67อะไรว่าไปครับก็คือนั่นยังไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดเวลาเราซื้อมามันจะ เอาไปโอนได้เลยก็คือ ไม่ต้องไปจดทะเบียนใหม่ไม่ต้องอะไรหรือว่ายังไม่โอนสามารถต่อทะเบียนใช้ไปก่อนก็ได้อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคนที่จะขายไปต่อ อย่างผมขายรถไป1คันผมก็อยากให้เขาโอนไปเป็น ชื่ออีกคนนึงครับ ไม่อยากให้เขามาใช้ชื่อผมแล้วก็แบบ ต่อภาษีไปก่อนใช้ไปก่อนต่อภาษีไปก่อนผมก็ อาจจะแจ้งจอดเป็นม.79ให้คนอื่นซื้อต่อไปเอาไปจดทะเบียนใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ เหมือนแล้วแต่ความ ไอ แล้วแต่คนขายกับคนซื้อครับ แต่ถ้าเป็นภาษีไม่ขาดก็ต่อทะเบียนใช้ไปได้ แล้วก็โอนได้เลยไม่ต้องไปเสียค่าจดทะเบียนใหม่ ค่าจดทะเบียนใหม่ก็ไม่ได้แพงมากครับ แต่มันจะมีภาษีที่เริ่มใหม่ด้วย ก็ค่าจดทะเบียนค่าภาษีเริ่มก็อาจจะหมดไปสัก 4-5 พันสำหรับกรณีรถที่เป็นม.79 นะครับในนี้ม.79 พวกแจ้งจอดพวกอะไรครับ ก็เสียแค่นี้ แต่ว่าถ้าเป็นภาษีขาดเกินชำระภาษีที่ขาดอยู่ 3 ปี แล้วก็รวมค่าจดทะเบียนใหม่ภาษีนำหน้าด้วย เบ็ดเสร็จมันเท่ากับเสียภาษีไปประมาณ 4 ปีนะครับ 4 ปี ปีละ 3,000 4 3 ก็ 12,000 แล้วมีค่าปรับ เบ็ดเสร็จถ้าคุณไปซื้อรถที่ภาษีขาดเกินมา ตีไปเลยครับ อย่างต่ำๆก็น่าจะมี 12,000 ถึง 15,000 ผมบางทีอาจจะเกินนั้นอีก ก็อย่างเอายกตัวอย่างรถหนึ่งคันรถหนึ่งคันเราอาจจะเห็นรถหนึ่งคันนะครับ เป็นรถคันนี้ก็ได้ คันนี้ คันเหมือนกันเลย มีสองคัน คันหนึ่งนะครับ ภาษีขาดเกิน ขายอยู่แค่ 80,000ภาษีขาดเกินขาย 80,000นะครับ กับอีกคันหนึ่งภาษีไม่ขาดขาย 90,000สภาพเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ภาษีต่างกัน 80,000กับ 90,000แต่ว่าเวลาที่เราซื้อเราเห็นเฮ้ยคันนี้ขายถูกกว่า 80,000อีกคันหนึ่งภาษียังไม่ขาดภาษีหรือว่าแจ้งจอดนะครับ 90,000เราไปซื้อมาจริงๆ เวลาพอเราไปโอนแล้ว กลายเป็นว่ารถที่ราคา 90,000ที่ภาษีไม่ขาดกับภาษีเป็นม.79มันจะมีค่าใช้จ่ายตอนโอนตอนทำให้มันมีทะเบียนเรียบร้อยครับ มันจะถูกกว่า ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยครับว่ารถภาษีขาดเกินมันเป็นอย่างนี้ รถภาษีม.79แจ้งจอดครับ เป็นแบบนี้แล้วก็รถหรือว่ารถที่ภาษีไม่ขาดยังภาษียังเดินอยู่ไม่ขาดก็เป็นแบบประมาณนี้ครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อเสนอแนะยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ที่คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ